ดีก็จะซื้อนะคะอันนี้คือภาพที่เราใช้ออกมาให้เห็นกันทีนี้มาดูกันต่อค่ะพาผู้ชมไปดูเรื่องของความสามารถในการแข่งขันนะคะด้านดิจิทัลค่ะซึ่งจะนำอันดับโดย IMD นะคะปีนี้ทาง IMD มีความเห็นในภาพรวมนะคะต่อประเทศไทยอย่างไงกันบ้างไปติดตามจากกูุมนี้กันเลยค่ะ Advancing Thailand s Digital Competitiveness พัฒนาความสามารถการแข่งขันดิจิทัลประเทศไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสอดชด้วยความร่วมมือกับสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยหรือ TMA ความสามารถในการแข่งขันทางดิจิทัลคือความสามารถตั้งแต่ภาครัฐองค์กรและตัวบุคคลและปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการประเมินประกอบไปด้วย3ปัจจัยได้แก่ คุณภาพของบุคลากรที่มีศักยภาพทางด้านดิจิทัลโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลและทัศนคติของคนและองค์กรที่มีต่อการปรับเปลี่ยนสู่ความเป็นดิจิตัลไทลนด์ has made progress with respect to the first factor in the, in the digital talent has been a lot of effort made, made at the increasing investment in education but also increasing the digital content in schools and universities with respect to infrastructure, thailand actually is one of the best countries in the world, at least in the best 20-25 countries in the world. and this, this is because an amazing improvement in digital infrastructure in the last couple of years. and finally, we also see an improvement in business attitudes towards digitalization. <coughs> เมื่อการระบาดของโควิดเข้ามาเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีทําให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ขยับเข้าสู่โลกดิจิตอลอย่างชัดเจนสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยควรให้คว,ความสําคัญคือช่องว่างระหว่างประชากรในชนบทกับในเมืองโดยต้องให้การศึกษาแก่ผู้คนในเรื่องการปรับใช้เทคโนโลยีดิจิตอลอย่างทั่วถึง we need t preserve the ability of a big part of the population to, to use technology. So it's, i it s very important to educate. Um, just o to, to complete my, my, my d i g r e s i o n here, Denmark d i that. So Denmark is a country that decided to educate their people, including the old ones, on the benefits of the technology. อย่างไรก็ตามจากรายงานฉบับล่าสุดของ IMD เมื่อปีที่แล้วพบว่าความสามารถทางการแข่งขันของประเทศไทยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่38 อีกครั้งภูมิภาคที่มีความรวดเร็วที่สุดในแง่ของการแข่งขันทางด้านดิจิทัลคือเอเชียเรียกได้ว่าเป็นภูมิภาคที่แซงหน้ายุโรปหรือสหรัฐมาไกลสำหรับการพัฒนาดิจิทัลมีเดีย และนี่คือทั้งหมดนะคะของยอโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะส่วนตอนนี้ดิฉันแอนโทวีรัจีราดีลกลาไปแล้วสวัสดีค่ะ